เคยไหม อยู่ดีๆ เทรดแล้วฟาดกำไรโคตรใหญ่ จนรู้สึกแม่งโคตรเทพ ใช่ครับ นั่นแหละกับดักที่โหดที่สุดของนักเทรดเลย ปัญหาคือ หลังจากได้กำไรครั้งใหญ่ สมองเรามันชอบหลอกตัวเองว่า เฮ้ย กูแม่งโคตรเก่งแล้ว กูเจอสูตรลับแล้วว่ะ แล้วก็เริ่มมีอีโก้นะ คิดว่าตัวเองเหนือกว่าตลาด ลงไม้หนักขึ้น ใช้เลเวอเรจมากขึ้น แล้วก็เริ่มละทิ้งกฎการบริหารความเสี่ยง สรุปคือกำไรครั้งใหญ่ แม่งไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นจริงหรอก แต่แม่งทำให้คุณประมาทขึ้น ผมเคยเห็นหลายคนได้ทีเป็นหมื่น แต่สุดท้ายพอร์ตหายเป็นแสน เพราะคิดว่ากูเก่งแล้วไง ตลาดต้องยอมกู บอกเลย ตลาดแม่งไม่เคยยอมใครหรอกครับ ตลาดแม่งโหดกว่าครูดุๆสมัยมัธยมอีก แล้วเราควรทำไง ง่ายมากครับ ทุกครั้งที่คุณได้กำไรใหญ่ ให้คิดซะว่า กูโชคดีว่ะ ไม่ใช่ กูเก่ง แล้วรีบกลับมาทบทวนว่า แผนเทรดกูคืออะไร การคุมความเสี่ยงกูอยู่ตรงไหน อย่าไปหลงกับดักของอีโก้ ไม่งั้นกำไรครั้งนั้นแม่งจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ สรุปสั้นๆ คือ อย่าให้กำไรใหญ่ครั้งเดียวมันหลอกว่ามึงเทพแล้ว เพราะจริงๆ แล้ว มึงยังเป็นแค่คนในตลาดที่ต้องสู้กับระบบกับวินัยทุกวันอยู่ดี จำไว้ตลาดไม่เคยแพ้ แต่คนประมาทแม่งแพ้ตลอดเวลา